แพทณปภาทำช็อก ล่าสุดประกาศโสดแล้ว สมฉายาแพทณปภา 8G ไม่เกินจริงค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้เจอกระแสดราม่าไม่เว้นวัน ตั้งแต่อดีตสามีเบนเรซซิ่งออกจากเรือนจำก็ทำเอาคนจับตามองถึงความสัมพันธ์ รวมไปถึงดราม่าสดๆร้อนๆที่เจ้าตัวฟาดแฟนหนุ่มพีชานนท์กลางไลฟ์ห้ามเช็คมือถือ โดยให้เหตุผลว่าถ้าคนจะไปยังไงมันก็ไป
แต่ว่าแพทน่าจะบอกพี่ว่าอย่าเช็คโทรศัพท์อย่าอะไรคือปล่อยจอยกันได้ไหมคือในความรู้สึกเราอะแพทก็บอกพี่ตลอดว่าแพทไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยเพราะแพท
ไม่มีผลอะไรเลยจากนั้นเพื่อนสนิทอย่างเจนจินดาก็ออกมาคอนเฟิร์มว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังดีกันอยู่
ไม่ชอบ feeling นั้น คือต่อให้พีเช็คอะคนมันจะไปอะมันก็คือไปเว้ย
แต่ล่าสุดทำเอาช็อกค่ะเมื่อแพทณปภาประกาศกลางรายการว่าโสดแล้ว
มันไม่ได้มี
พร้อมกับเผยถึงเรื่องประเด็นดราม่าว่า เรื่องดราม่าไม่ได้เกิดจากตน เกิดจากคอมเมนต์ซึ่งไม่น่ารัก ถ้าอยากไม่รู้เรื่องใดๆ ในเรื่องราวทั้งหมด อย่าเพิ่งเม้น แล้วก็อย่าเอาทัวร์มาลง เพราะว่าคุณไม่ได้รู้ทั้งหมด คุณตัด คุณฟัง แล้วไปตีความ แล้วก็มาเม้นว่าเรา อย่าทำเลย เพราะว่าสุดท้ายถ้ามันหนัก สมมุติ ถ้าแพทคิดว่าไม่ทำหรอก เราต้องไปคุยหน้าศาล สุดท้ายก็ขอโทษ สุดท้ายแพทไม่เอาขอโทษ ก็ต้องผ่อน แพทเจอมาแล้ว และแพทก็ทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเบาได้เบา ถ้าไม่ชอบไม่ต้องติดตามแพทไม่ว่า คนเรามีความชอบไม่เหมือนกัน